แรงรักแรงฝันเราร่วมกันทำข้าวนาย แรงรักแรงฝันเราร่วมกันโยตานาย ลมฟ้าลมฝนโปรยมา ลมฟ้าลมฝนโปรยมาข้าวกล้างามตาเป็นมิ่งขวัญชาวนา เอิบอาบชีวาได้ทำนาบ้านฉัน ร่วมมือกันสร้างถิ่นฐาน ร่วมงานประสานสัมพันธ์ ร่วมแรงร่วมใจ
ข่าวจากดอยรายปลายฟ้า ฮอมแฮงช่วยกันนวดข้าว พระพุทธเจ้าตรัสว่า อาหารเป็นหนึ่งในโลก สัตว์เป็นอยู่ได้ด้วยอาหาร พ่อท่านบอกว่า ข้าวไม่ใช่สินค้า แต่เป็นอาหารที่ต้องแบ่งปันกันกิน คุณสุพรรณชาวนาตัวจริง ได้พันธุ์ข้าวญี่ปุ่นมาจากลานนาอโศก นำมาปลูกทำการทดลอง โดยใช้หยอดเมล็ดพันธุ์ลงหลุม จนงอกงามขึ้นมา ได้เวลาเก็บเกี่ยว ต้องแข่งกับฝน จึงนำมาตากไว้ในศาลาบรรพชนเพื่อหลบฝน เมื่อวันเสาร์และอาทิตย์ที่ผ่านมา พวกเราจึงได้ช่วยกันนวดข้าว ช่วยกันตี ด้วยพลังสามัคคี ใช้เวลา2 วันเสร็จเรียบร้อย ปลวกตัวน้อยสร้างรังยังโตใหญ่ เพราะอาศัยสามัคคีเป็นที่ตั้ง ช่วยกันขนดินพอจนก่อรัง มองทุกครั้งดูน่าศรัทธาจริง เราเป็นคนอย่าให้อายขายหน้าปลวก อย่าแบ่งพวกแบ่งฝ่ายเราชายหญิง นั้นของเธอนี้ของฉันน่าขันจริง ต่างก็ทิ้งธุระน่ากระไร เราเป็นคนควรหมั่นขยันเถิด ก็จะเกิดความสุขทุกสมัย สามัคคีคือพลังสมดั่งใจ เสร็จสมได้ด้วยพลังสามัคคี เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ยินดีเจอพี่เจอน้อง เพื่อนพ้องเรียนเชิญบ้านเรา เชิญมาสู่พื้นเรือนเหย้า สู่ลำเนาเกี่ยวข้าวนายโย ย้อนย้อน ย้อนย้อน
ไม่ใช่สินค้า แต่เป็นอาหารที่ต้องแบ่งปันกันกิน เย้